ปลาเค็มอะไร ไม่ได้ซื้อมาให้ อืม ก็ซื้อต้มแซ่บแล้ว ไม่ใช่อะ ไม่ใช่เมื่อวานเนี่ย ตั้งหลายวันแล้ว
สายใครครับ หลวงพ่อตึงวาจาสิทธิ์อธิษฐานจิตปลุกเสก อันนี้น่าจะเป็นพระประธานสมบูรณ์มาก เจิมแล้วทั้งสามนะครับ ใครสนใจทักมาได้ อีกกล่องจะเป็น พระนางพญา หลวงพ่อท่านตึงวาจาสิทธิ์ อธิษฐานจิตปลุกเสก สวยเดิม ทุกองค์ไม่มีบิ่นไร้ตำหนิ สนใจทักมาได้นะครับ 0956050149 รับประกันพระแท้ทั้งสองกล่อง แบ่งปันบนไป ฝากไว้ด้วย เบาๆครับ มีสายใครไหม สวยทั้งคู่ บอกเลย